สวัสดีค่ะ ครัวคุณทรายค่ะ วันนี้เราจะมาต้มข่าปลาโอนะคะ สูตรปักษ์ใต้ค่ะ แบบง่ายๆนะคะ วัตถุดิบแล้วก็มีปลาโอค่ะหนึ่งตัวค่ะหนึ่งตัวนี่ก็เกือบกิโลนะแปดขีดกว่าค่ะ เราก็มาทำการล้างให้สะอาดนะคะ เอาเหงือกเอาไส้ออกค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีค่ะ มะพร้าวขูดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคั้นเองค่ะ ครึ่งกิโลนะคะคั้นแยกหัวแยกหางค่ะ มีมะเขือเทศค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะถ้าไม่มีหอมหัวใหญ่เราใช้หอมแดงเล็กก็ได้ค่ะ มีน้ำมะขามเปียกค่ะ กะปิแกงค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลมะพร้าว รากผักชี ต้นตะไคร้ทุบนะคะ ข่าอ่อนข่าแก่ค่ะ มีขมิ้นสดค่ะ แล้วก็พริกแดง พริกแดงสดนะคะ มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มคั้นมะพร้าวกันก่อนเลยนะคะ อ่า เราจะมาต้มข่าปลาโอกันนะคะ อ่า อันนี้ส่วนหางกะทินะคะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนหัวค่ะ เราจะใส่ส่วนหางก่อนนะคะ เราจะเคี่ยวส่วนหางให้เดือดก่อนค่ะ แล้วก็เราจะใส่ข่าตะไคร้นะคะ ขมิ้นค่ะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงค่ะ เราให้เดือด เราใช้ส่วนหางก่อนนะคะ ส่วนหัวไว้ทีหลังค่ะ เดี๋ยวเราให้เดือดแป๊บนึงค่ะ ค่ะ แล้วก็เราจะใส่กะปิลงไปนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ทำคล้ายๆเหมือนต้มข่าไก่นะ แต่เราจะใส่เป็นเนื้อปลาแทนค่ะ เราใช้เป็นปลาโอค่ะ เนื้อปลาจะแข็งอร่อยนะคะ ไม่ไม่เละค่ะ เดี๋ยวเราให้กะปิละลายแป๊บนึงค่ะ ค่ะ เราจะขอใส่หัวกะทินะคะ อย่าให้มันมากนะคะ มันมากไม่อร่อยค่ะ เรากะประมาณได้นะคะ เดี๋ยวให้เดือดค่ะ เราจะใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ แล้วค่ะ เราจะขอใส่เนื้อปลานะคะ ลงไปค่ะ นี่ปลาเป็นชิ้นนะคะ ปลาโอค่ะ ล้างให้สะอาด ใส่ไปเลยค่ะ เราจะใส่หัวหอมใหญ่นะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แค่นี้ก่อน แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ถ้ามีส้มแขกนะคะ ใส่ส้มแขกแทนน้ำมะขามเปียกก็ได้นะคะ อันนี้เราไม่มีส้มแขก ค่ะ เรามาดูต้มปลาต้มข่าปลาโอนะคะ ปลาโอสุกแล้วนะ คนระวังนะคะ เดี๋ยวปลาจะเละนะคะ นี่ปลาโอค่ะ เนื้อจะแข็งอร่อยนะคะปลาโอค่ะ เดี๋ยวเราจะขอชิมรสชาตินิดนึงค่ะ โอเค อร่อยนะคะ เค็ม เปรี้ยวค่ะ อร่อย มันนะคะ หวานนิดนึงค่ะ รสชาติก็แล้วแต่เรานะคะ จืดอะไรก็สามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกแดงสดลงไปค่ะ ให้มีรสชาติเผ็ดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยค่ะ พร้อมเสิร์ฟกันนะคะ นี่ตัวปลาโอนะคะ สุกแล้วค่ะ น่าทานนะคะ โรยผักต้นหอมผักชีค่ะ นิดนึงค่ะ ค่ะ ต้มข่าปลาโอเสร็จแล้วนะคะ สูตรปักษ์ใต้ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ทำไม่ยากแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ